อืมเฮ้ย
ผม request อันเนี้ยวันนี้ผม request
ไอเฮ็ดน้ำลายแตกเลยมันเข้าร้านมามันเห็นเมนูปุ๊บมีแกงป่าเนื้อด้วยเหรอวะ โอ้โหเฮ็ด
ถึงเครื่องเลยไหมผมไม่เชื่อผมไม่เชื่อว่าจะอร่อย ผมไม่เชื่อนี่แกงป่าดูแกงป่า บิสมิลลาห์ อือหือ
นะ
อือหือเหมือนอยู่ในป่าเลย
หอม เมย หอมดอกกระทิ เอ็น อัสสลามุอะลัยกุมชาวซานองฮาลองชิลกลับมาพบกับเราอีกครั้งในบริบทที่มันแตกต่างไปตอนนี้ผมอยู่ในบริบทที่เรียกว่าเป็นธรรมชาติและนึกถึงอดีตเก่าๆทุ่งนงทุ่งนาอะไรอย่างเงี้ยตอนนี้เราอยู่ที่เพชรบุรีเว้ยตื่นเต้นเลยมันทำให้นึกถึงอะไรเก่าๆมึงเป็นไงมั่ง
เสียว
เสียวปะเดี๋ยวเราไปดู
สูง
เราอย่างสูงตรงนี้เป็นข้างๆเนี่ยเป็นนาและข้างหลังเนี่ยเป็นเขาแล้วชื่อร้านเขาเนี่ยชื่อว่ากินหนม ริมเขา
ชมเขา
เออกินหนมชมเขาไปบรรยากาศในร้านเขาชั้นสองเว้ยดูเขาจัดแต่งร้านดิเป็นปาร์ตี้ได้เลยสำหรับคนที่แบบว่าจะลงใต้ทางผ่านเพชรบุรี happy เลยเว้ยรวยราริน เขากินกองฟ้า อัง และตรงนี้ก็คือจุดเขาเรียกว่าจุดเช็คอินของเขาเว้ยเนี่ยกินหนมชมเขาผมเดินกลางแดดแต่เหงื่อไม่มีอากาศแม่งดี
แต่กินมี
แต่กลิ่นแม่งมีเว้ยมันหมักหนม happy เลยนะอากาศดีแล้วก็อยู่ริมทุ่งนาแล้วก็ข้างบนเดี๋ยวเฮดอาจจะบินดงบินโดรนด้วยเป็นคาเฟ่เล็กๆแล้วอาหารเนี่ยล้านลาเลยเว้ยเข้าไปดูข้างในหน่อยข้างในก็จะเป็นแบบเนี้ยวิว มาจิบกาแฟก่อนก็ได้นะก่อนจะไปเที่ยวจะลงตรงลงใต้อะไรแบบเนี้ย
อยากนั่งห้องแอร์มีปะ
ห้องแอร์ไม่ต้องห่วงเลยเออ
อ๋อไปดูหน่อย
ไปดูข้างในห้องแอร์ได้ไหม
อ๋อ
ขออนุญาตนะครับ มะม่วงมีทั้งปีใช่ไหมจ๊ะ นี่
จ้ะหนูก็ไปหามาให้ตลอดปี
โอ้โห
ไม่มีก็ไป
กรุงเทพ
ไปตรงนู้นไปกรุงเทพไป
ไปทั่วนะ
ใช่
คือยังที่ร้านต้องมีสต็อกไว้
คือยังไงก็ต้องมีมะม่วงมาแล้วแบบไม่มีมะม่วงจ้ะอันนั้นผิดร้านไม่ใช่ร้านนี้เค้กกาแฟแมคคาเดเมียบานอฟฟี่อะไรพวกนี้เอ้ยไฮโซนั้นเลย ขนมไทยนี่เป็น signature เลยนะ ไปเดี๋ยวเราไปดูข้างนอกกันดีกว่ามุมชิคๆ cool ๆก็นั่งอยู่ตรงเนี้ยแล้วหันไปดูข้างหลังมันเป็นวิวอะไรเฮ็ด มันว้าวไหม
นะ
อ๋อวันนี้มีเมนูพิเศษมียำสามไข่แกงส้มไข่ปลายอดมะพร้าวปลาจระเม็ดทอดกระเทียมปลากระพงนึ่งมะนาวเพียงสองเก้าเก้า
แสดงว่าเมนูตรงเนี้ยไม่ได้มีทุกวัน
ไม่ได้มีทุกวันถ้าเสาร์อาทิตย์นี่น่าจะมีอย่างนี้แต่ว่าดูในเพจก่อนได้อัปเดตเมนูอะไรพวกเนี้ยโอ้นี่นี่ในครัวเขาขออนุญาตเร็วๆนะจ๊ะนี่ในครัวเสื้อเขียวหมดเลยเฮ็ดเห็นไหมเสื้อเขียวเป็นชุดแบบฟอร์มของเขาแล้วก็กำลังผัดเอ่อแล้วข้างในเนี่ยมันมีโฮมสเตย์ด้วยใช่ไหมจ๊ะ
มีค่ะ
อ๋อมีโฮมสเตย์สี่หลังห้าหลังเนี่ยเขาว่านี่ดูแม่ครัวเต็มไปหมดเลย
อาหารคุณฟศ
อืมนี่อันนั้นสปาเกตตี้มีลูกค้าสั่งไว้ไอ้ควันควันนั่นน่ะเขาเล่นกับไฟกับกระทะนะไม่ได้ไหม้นะ กินหนมชมเขาจริงๆนี่ยีเขาอ่ะเป็นคนกรุงเทพแล้วก็รักแล้วก็ผูกพันในความเป็นเนี่ยเพชรบุรีเพราะว่าสามีเขาเพชรบุรีอยากจะได้ปอดที่สดชื่นก็เลยมาเปิดอะไรที่นี่ไปดูข้างหลัง
ที่เกียจเดินอ่ะ
มอไซค์ดิ ก็รู้อยู่แล้วนี่ แหม
เออ
ไอตัวนี้รู้เยอะ มอไซค์รอบโคตรต่ำอันนี้เขามีเป็น แคนตัสแคนตัสห้องละหมาด
อ๋อ
เออเราเดินนิดนึงดีกว่าเฮ็ดแหม
เดินดีกว่า
ก็จะไม่เดินอีก เออเออมีมุมเด็กเล่น เออไม่เป็นไรเออมุมเด็กเล่นอยู่ข้างหลังแล้วก็มีโซนอันนี้น่าจะเป็นสิ่งที่นิยีเขาชอบเนี่ยเป็นแคนตัสมาดูเอ้ยแห้งเลยแหละเฮ็ด อ๋อเป็นมุมเด็กเล่นโซนในห้องละหมาด
อันนี้โซนเช็คอิน
สำหรับเด็กๆยาวๆได้เลยเพราะว่าเย็นๆเนี่ยมันจะร่มอ่ะเดี๋ยวเราขี่มอเตอร์ไซค์ไปทางนู้นดีกว่า อ่ะนี่อันนี้ก็เป็นแบบ
อ๋อมานั่งตรงนี้ได้เหรอผมนึกว่าแค่มีตรงนั้น
ใช่มันมีซุ้มมีอะไรด้วยซุ้มก็อยู่กลางนาเห็นนงเห็นนกอะไรพวกเนี้ย
อ๋อเขาขี่มอเตอร์ไซค์เดลิเวอรี่เลยนะ
เดลิเวอรี่มอเตอร์ไซค์ไม่ใช่เราคนเดียวนี่นี่นี่
อ๋อ
อันนั้นมุมนั้นขึ้นไหมขึ้นสูงนะสูงนะ
ขึ้นไปดูดิ
เออลองไปดูซิอ่ะ โอ้ยมั่นคง
โอ้ยสบาย
โอ้สบายแต่อย่ามองข้างๆนะ
สบาย
โหยเฮ็ด โอ้โหย
ข้างบนเป็นไงบ้าง
ยังว้าว หุยเห็นวิวทั่วเลยเว้ย
จริงไหมไม่ต้องไปโดนแล้วนะ
จริง ขึ้นมาดิ สองคนได้ปะได้แน่นอยู่
ได้นะ
เออ เห็นวิวทั่วเลย แล้วคุณดูดิกลางแดดอ่ะ
เออว่ะ
เห็นวิวทั่วเลย
เฮ้ยน่าเช็คอินเนี่ย
อากาศสดชื่นว่ะ
เฮ้ยผมขอเซลฟี่หน่อยนะ
เซลฟี่ได้เลยได้เลย ลงลงเถอะน่าจะมืดมันสำหรับเด็กๆเขาอ่ะพวกวัยรุ่นเรามันโหเข้าเลขสี่แล้วแล้วก็เห็นไปทางขวาไหมเฮดเห็นเปไหม
ไปนอนเปดิ
เย็นๆนี่ happy เลย
จงไม่มีนะ
ไม่มีจงหรอกเพราะว่าเขาเคลียร์หญ้าหมดแล้วแต่ตอนยังไม่เคลียร์น่าจะมีอ่าง เฮ้ยอันนี้เป็นเปแบบนี้เลย
ได้ว่ะ
เปแบบเปแบบอินโดอ่ะบาหลีอ่ะเปแบบเด็กๆเขาเล่นเออเฮด ตับเต่าขึ้นอยู่ริมเขา ยา นา อ่าง เฮ้ยลื่นเลยว่ะเนี่ยฝั่งนู้นไม่นกนกเต็มเลยอ่ะนั่นน่ะขาวๆอ่ะ
เออ
ขาวๆนกเต็มเลย
ไปไหนตอนเนี่ย
ไปดูโฮมสเตย์ข้างในเขาหน่อยแล้วเดี๋ยวไปกินข้าวแล้วโอ้ร่อนเฮ้ยใช้เวลากับที่นี่ได้เยอะเหมือนกันนะ โอ้นี่ก็อีกแลนด์มาร์คหนึ่ง
เนื้อที่เท่าไหร่นะ
เนื้อที่ประมาณห้าไร่นี่อีกแลนด์มาร์คหนึ่ง มาถ่ายกันได้ ตรงนี้เป็นมุมส่วนของโฮมสเตย์เว้ย โฮมสเตย์ก็คือเหมือนพัก
อ๋อนี่โฮมสเตย์
เออที่พักนักเดินทางอะไรอย่างเงี้ยมีห้าหลังเฮ้ย
นี่มีอ๋อเออแจ๋ว
แบบว่าคนใต้จะขึ้นมากรุงเทพคนกรุงเทพจะลงไปใต้มาพักกลางๆอย่างเงี้ย happy เลยมงคลเปิดประตูให้เปียกหน่อย
มีคนอยู่
อ๋อเฮ็ดเขาเปิดอย่างนี้
อ๋ออ๋อเป็นไงข้างในเป็นไง่
นี่ นี นี่
เดี๋ยวดูดิมงคลอยู่ไหม
มงคลไม่อยู่นี่ไง
อ๋อเออแจ๋วแจ๋วมีแอร์ให้ด้วย
ราคาย่อมเยา
เฮ้ยมีแอร์เว้ย
ราคา ไหนมีแอร์ด้วยเหรอ เอ้ามีแอร์ด้วย ราคาย่อมเยา
เออ
เฮ้ย happy เลยว่ะ
มุมนั่งชิลนี่
เออถ้าเป็นมุมนั่งชิลก็อยู่ข้างนอก สมมุติว่าอยากจะเดินทางไกลเงี้ยมาพักผ่อนต่อได้ จุดพักจุดแวะได้
เออดีล่ะ
เออลื่นนะป่ะหิวข้าวว่ะ
เออกินข้าวก่อน
เออกินข้าวอ่ะ ดูกับข้าวเขาที่มีอะไรบ้าง
มงคลไปไหน
ไหน ชาวกีเปิดประตูให้อัสรอบหน่อยชาวกีไม่อยู่แล้ว ป่ะกินข้าว อัสลามไม่ใช่ไงเฮด
ไม่ใช่ดิ
<laughs> หยอกตะกี้เราวิ่งเล่นในร้านเขาอ่ะเหนื่อยแล้วแล้วก็มาดูอาหารเขามั่งเว้ยโอ้โห
โอ้โหนี่ด้วยนี่
อันนี้ผมกินเนี่ยมันเป็นสตรอเบอรี่โซดาเว้ย happy เลยคุณเอาอะไรลาเต้นมสดโอ้ยขับรถต้องเอาไปกินเลยแล้วเดี๋ยวไล่ทีละอย่างอันนี้น้ำมะตูม
ลาเต้อ่า อืม
สดชื่นห้าสิบ up happy เลยน้ำเนี่ยของคุณน้ำอะไร
ลาเต้แต่ข้างล่างเป็นอะไรครับ
นม
นมไง
อ๋อนมลา
เออ
ลาเต้
เต้
ลาเต้ก็มีนมอยู่ข้างล่างไงแต่ไม่ได้
อืม
ต้องโคเลโคเลหน่อย
คนให้ไง เออโคเลเขาเรียกโคเลโคเลนี่ยีก็บอกโคเล
โคเลโคเล โคเล
เออ
โคเลก็คือคนเลยคนเลย
อ๋อ
<laughs> เออ
น้ำเขา happy หมดเลยนะตะกี้อันเนี้ยสดชื่นไปแล้วสดชื่นแบบโบราณโบราณหน่อยวินเทจอืม
เลื่อนเลย
อันนี้จัดจ้านแบบวินเทจผมนึกถึงน้ำที่มันอยู่หน้าร้านขายยาน้ำเก๊กฮวยจับเลี้ยงอะไรพวกนั้นน่ะนึกถึงเลยเออโบราณโบราณด้วยนี่อันนี้ข้าวผัดอะไรเนี่ย
เออ
ข้าวผัดปลาสลิดค่ะ
โอ้โหปลาสลิดนี่ข้างในอุ้ยมันเหมือนกับข้าวมันใส่เนื้อเค็มหรือว่าอะไรมั้งเนี่ย
คุณมาถ่ายได้ไหมผมอยากกินแล้วเนี่ย
เออเดี๋ยวก่อนดีใจเย็นดิเฮ้ยโอ้โหเข้าเครื่องนะมันน่าจะมีไข่เค็มด้วยแล้วก็พวกเครื่องเขา
ไม่ไม่ใช่ไข่เค็ม
อือหือเฮ้ยข้าวผัดปลาสลิดเด็ดว่ะแล้วหัวหอมก็เป็นหัวหอมแบบโบราณอ่ะข้าวผัดโบราณจะใส่หัวหอมซอยอ่ะ อันนี้แกงป่าเนื้อเหรออือเฮ้ย
ผม request อันเนี้ยวันนี้ผม
สิ
ไอเฮดไอเฮดน้ำลายแตกเลยมันเข้าร้านมามันเห็นเมนูปุ๊บมีแกงป่าเนื้อด้วยวะของ
request
happy เลยเดี๋ยวเนี่ย
เออผมยังชอบแกงป่า
โอ้โหเฮดอือหือ
อืม ถึงเครื่องเลยไหมผมไม่เชื่อผมไม่เชื่อว่าจะอร่อย
อืม อือหือ
ผมไม่เชื่อนี่แกงป่าดูแกงป่า
อืม
บิสมิลลาห์ อือหือ
นะ
อือหือเหมือนอยู่ในป่าเลย
เฮ้ยเครื่องแกงเขาจัดจ้านแล้วเนี่ยสปาเขียวหวานปลาสลิดเดี๋ยวผมขอชิมเส้นหน่อยเส้นอุ้ยเส้นนี่มันเคลือบเขาเรียกว่าเคลือบกับ
อือหือ คาราเมล
ไม่ใช่คาราเมลดิมันเคลือบกับไอตัวพริกแกงนู่นนู่นนู่นมึงยีมาเว้ยไกด์เราเดี๋ยวให้เขามากินเป็นเพื่อนแล้วก็พูดหน่อย
<laughs>
อือหือจัดจ้านอันนี้ปลาสลิดนี่มาจากไหนเนี่ย
บางบ่อ
บางบ่อเลยฮะอืมบางบ่อบางบ่อกับปลาช่อน
โอ้ยบางบ่อเลยนะ
บางบ่อก็ปลานิล
เออ
มึงยีนะดูเข้มข้นขึงเครื่องร้านมึงยีดูขึงขังนะดูมึงยีขึงขังมั้ยล่ะเห็นไหมเออเมื่อกี้ไปซ่อมท่อประปาอยู่เออ
เออ
โอ้ยพอเราเผ็ดๆปุ๊บเดี๋ยวตัดด้วยไอ้พวกสลัดนี่หน่อยสลัดกุ้งทอด
ผมดูแต่ละเมนูนะกินได้ทุกอายุอ่ะทุกวัยทุกวัยใช่
ทุกวัยทุกช่วงวัยเออเพราะว่าอย่างนี้ป๋าป๋ามะมะนี่
ป่าก็ได้
happy เลยแล้วพอมาอันนี้ปุ๊บโอ้ยนี่ได้กุ้งเด็กๆเลย
นี่เด็กก็ได้ เออ
เดี๋ยวลองชิมกุ้งแล้วก็บวกกับ healthy พวกผักอะไรด้วย อื
เฮ้ยท้องร้องคุณยีท้องร้อง
ม มึงยีท้องร้องยิงกันด้วยกันนะจ๊ะ
คุณว่าเป็นไง
เฮ้ยเหมือนกับนวดเปิดคาเฟ่เล่นๆนะอาหารหลักๆก็ happy เหมือนกันนะเนี่ย
ผมคงขอกินด้วยได้ไหม
ดูดิโอ้โหดูดูกุ้งตัวใหญ่ดิเฮด
นี่นี่นี่
เออลองกินด้วย
นะ
หืม หืมเรากินกับผักด้วยนะ
เฮ้ยเพลินเลยอ่ะ
อืมเพลินอันนี้เพลินกินกับผัก เนี่ยในระหว่างกินเคี้ยวเคี้ยวไปก็ดูข้างซ้ายข้างขวาเป็นวิวนาท้องนาและอากาศเนี่ยมันสดชื่นนกตะเกียบเป็นพันๆตัวเลยนะเฮ็ด
ไปแล้ว อืม
เออข้างเนี่ยนี่ยีก็บอกว่าพอข้างขวาเนี่ยบางที
ไม่นกมันมาตลอดเลยไหมครับหรือว่าหรือเป็นช่วง
ถ้าเกิดว่าแปลงไหนที่ที่เขามันจะมีตลอด
เออ
อ๋
แปลงไหนที่เขาแบบ
อ๋อเกี่ยว
อ
ไถหรือเกี่ยวหรือว่าหว่านอย่างเงี้ยมา
ข้าวอืม
อ๋อ
ตลอดเวลา
จ้ะจ้ะอ๋อแสดงว่าเป็นนกเมืองเพชรนี่แหละ
ใช่ค่ะเนี่ยค่ะมันจะมามี
ใช่อืมเนี่ยเนี่ยมาอย่างเงี้ย
อืมอืม
บินอยู่ตลอด
ก็คือมันจะรู้เลยพอได้ยินเสียงรถเกี่ยวปุ๊บเนี่ยไอ้นี่จะทำนาแล้วจะหว่านข้าวละ
ใช่ มันก็ส่งสัญญาณเรียก
เออพอหว่านข้าวปุ๊บมันก็มาเป็นแก๊งเลยนะมาจิกข้าวจิกอะไรเอออันนี้สปาเกตตี้ไข่กุ้งเส้นเขา
อืม
al dente วิธีกินก็กินแล้วก็ให้ไข่กุ้งมันมาอยู่กับเส้นนะให้ได้ เขามีของหมดเลยเว้ยอันนี้น้ำพริกกะปิผมชอบมากเลยเอาปลาทูปลาทูนี่ปลาทูจากมาจากไหนจ๊ะเนี่ยอ๋อแถวนี้ปลาทูดังอยู่แล้วแม่กองบ้านแหลมเออจริงๆอันนี้ยีเขาไม่ใช่คนที่นี่ดอกนี่ยีเขาคนบางมดนุ่นแต่บางยีนี่คนเพชรเออ
บ้านแหลม
เขาไปเจอกันที่ไหนนะ
บางยีเขาไปอยู่กรุงเทพไปอยู่บ้านพี่เขยเขา
<laughs> อ่าแล้วยังไง อ่าแล้วก็
แล้วนี่ยีเขาอยู่ก้นซอย
อ๋ออยู่ท้ายซอย
ท้ายซอยบางยีเขาอยู่ต้นต้นซอยเออนี่ยีเขาก็เดินตอนเรียนทุกวันเลยเออก็มนรักก้นซอยอ่ะเออแล้วพอเราไปไปมานี่ยีเขาก็ทำงานประจำเขาก็เบื่อกรุงเทพเลี่ยน
อ๋อเขาก็เล็ง อ๋อเด้อ อ๋อ อ๋อ เนี่ย เบื่อเออแล้วก็
แล้วบางยีเขาก็มีรกรากอยู่นี่ล่ะ
อ๋อแจ๋วเข้าทางเลยดิ
มา มึงก็มาบ้านเพชรบ้านกูดู มาอยู่บ้านกูดูเอ้เขาก็จะพูดกันอย่างเงี้ยมาอยู่บ้านกูดูก็เลยย้ายมาหมดเลยลูกสาวลูกสะใภ้ลูกเขยมาอยู่ที่เนี่ยสองปีละ
อ๋อ อ้าวแล้วถ้าบอกมาอยู่บ้านกูเฮีย
อันนั้นระยองเลยเฮ็ดอันนั้นฮีสั้นฮีสั้นเออฮีสั้นระยองละแต่บางทีเขาขึงขังคนเมืองเพชรอ่ะพอแล้วเขาทำอะไรเขาทำจริง
เออ
รักใครเนี่ยโอ้โห
โอ้โหแทบจะไหวหัว
ยันตายอะนะโอ้โหรักยังไงกูก็รักของกูอะนะเนี่ยคนเมืองเพชรบางยีเขาคนเมืองเพชรแท้ๆเลยบางยีบอกมึงอย่าพูดเยอะดู
เออ
อันนี้เป็นน้ำพริกมะเขือยาวชะอมแล้วก็ข้าวเขารสชาติ
อ่า
mix ระหว่างทุ่งคุกับเพชรอ่ะนี่
อ๋อ
นี่อ่า
อือหือ
น้ำพริกลงเรือแบบโบราณโบราณอ่ะ
อ๋อ
รู้สึกป่ะเปรี้ยวเปรี้ยวหวานหวานเค็มเค็มนัวนัวอย่างเงี้ยอันนี้เด็กชอบเลย
เออ สเต็กแซลมอน
น้ำสเต็กแซลมอน
ลองเลย
เดี๋ยวมันจะจัดการต่อใช่ป่ะไอตัวนี้มีแผนไออย่างเงี้ยมันชอบเลยแหละไอเฮดอ่ะอันนี้เป็นแซลมอนไปหาแซลมอนได้ด้วยนะแถวเนี้ยนะ
เอาเอา
มึงยีบอกกูรักเขาแล้วกูจะทำยังไงกูต้องหาให้เขาได้แหละ มึงยีกูใกล้จะโดนมึงยีด้วยเฮด แซลมอนดีซอสเกวี่มาตรฐาน
ลองนี่เลย
โอ้โหอันนี้
โอ้โหแล้วนี่เขาบอกมีทุกวันนะ
ราดราดโชว์
ถ้ามาแล้วไม่ได้ทานข้าวเหนียวมะม่วงนี้มาไม่ถึง
โอ้โหมาไม่ถึงนี่มาไม่ถึง
นี่มาไม่ถึง ไม่ถึงเพชรเลยนะ
อืม
ไม่ถึงกินหนมชมเขา
อ๋อ
อ๋อไม่กินมึง นี่ยีก็บอกว่ามึงมาแค่นู่นน่ะไอ้ตรงที่เขาทำทางอ่ะไม่ถึงนี่อันนี้กียอน่าจะชอบเลยพวกคุณปู่คุณย่ามากันเป็นครอบครัวใหญ่ๆอ่ะ
เออ แล้วข้าวเหนียวแก้วด้วยนะ
ข้าวเหนียวแก้วอ่ะรู้เยอะ
ข้าวเหนียวใบเตย
เฮ้ยใบเตย
ใบเตยมันข้าวเหนียวแก้ว เฮ้ยมันเข้าเครื่องว่ะอุ้ยมะม่วงไม่หวานจัดอะเฮ้ยอันนี้เด็ดเลยว่ะคำใหญ่ๆเลยดีกว่า
อันนี้เป็นมะม่วงอะไรครับ
เออม่วงอะไรครับเนี่ย
อันนี้น้ำดอกไม้สีทองค่ะ
อ๋อแล้วมันจะน้ำดอกไม้ทั้งปีเลยไหมครับหรือว่า
อืม
มันจะแล้วแต่ช่วงไง
ผัดกันไป
อืม
นะมันจะมีแบบมหาชนกมั่งน้ำ
อ๋อ
อืม
ดอกไม้มั่ง
อ๋อ
อ๋อมีหลายๆพันแต่ว่าเป็นมะม่วงสุกแล้วก็เขาพยายามหาให้เข้ากับข้าวเหนียวของเขาอะ
อืม
แต่ที่มันตายตัวอยู่แล้วคือสูตรข้าวเหนียวเว้ยมัน happy เลยอะ
อืม
อือหืออือหือมีหน้ามึง
นี่แล้ว ขนมไทยเขานี่
อืม
อันนี้หนมเหนียว
โอ้นนมเหนียวนมเหนียว
อ๋อ ขนมเหนียว
หนมเหนียวเนี่ยหาทานยาก
โอ้ย หาทานยากนะหาทานยากเดี๋ยวลองชิม
อืม
สีเป็นสีธรรมชาตินะคะสีม่วงนี่มาจากมันม่วง
อ๋อ อ๋อ
อ๋อนี่นี่อันนี้เข้าตูเข้าตู
ป่าเอาช้อนให้เขาด้วยดิ
สีส้มมาจากอะไรครับสีส้ม
สีส้มจากแครอท
อ๋อนี่
อ๋อแครอท
เขาปั้นจากของแท้เลยเว้ยเฮดคนเพชรเขาชอบกินขนมหวานไงอืมนี่น่าจะ
มาหา
happy เฮ้ยผม happy สองเมนูหลังเนี่ยผม happy แบบจริงจังเลยอะข้างในมันจะเป็นมะพร้าวขนมต้มอะ อืมอืมที่เนี่ยน้ำตาลมันจะเป็นเอกลักษณ์น้ำตาลจะหอมไม่ได้แบบมาเน้นหนักอะกับกาแฟกับไอเนี่ยมาแวะก็ happy แล้วนะเฮ้ยกูแน่นท้องว่ะ
อ๋อ
<laughs> มึงยีแอดกูซะ
คุณน่ะกินช้าผมเล็ง
เออใช่ปะ
ไอ้เนี่ย <laughs> ผมกินให้นิด
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวมึงจะตั้ง time-lapse แล้วใช่ปะเดี๋ยวมึงจะเอาจริงจังใช่ปะอ่ะเดี๋ยวกูจะจบให้มึงแล้วเนี่ย
เออ เออ
อ่ะอันนี้เป็นตัวแปรเว้ย
ผมยังหิวนะเห็นเนี่ย
ยังไม่จบเว้ยมึงดูมึงยีลำเลียงมาดิอร่อยทุกอย่างเลย
อันนี้เบสเหมือนกันไหมครับเนี่ย
คล้ายกันแต่ว่าด้วยแป้งมันไม่เหมือนกัน
อืม
อ๋อ
แต่มีมะพร้าวหมดอืมมีมะพร้าวหมด
ไม่เหมือนกัน อ่ามีมะพร้าวขนมไทยจะมีมะพร้าว
อ๋อ
กะทิราด
กะทิราดน้ำตาลงา
อ๋อนี่ใช้กะทิอันนี้กะทิละ
อ๋อน้ำตาลงาอุ้ยกะทินี่หัวแบบเน้นๆโหยดูรูปลักษณ์อนาโตมีดิมึงว่าว้าวไหม
ว้าวดิ
มันย่องเลยกูดูทรงบิสมิลลาห์
อือหือคุณกินเยอะไปแล้วผมยังไม่ได้กินเลย
เออผมว่า <laughs> ผมว่าครบถ้วนเลยเว้ยอากาศเข้ามานี่สดชื่นเลยอย่างที่สองเลยคือมีที่วิ่งเล่นให้กับเด็กๆแล้วก็มีแลนด์มาร์ค
เออ ผมว่าถ้าช่วงเย็นนะโอ้โหอากาศโคตรดีเลย
อืม โคตรดีเลยข้างในก็มีโฮมสเตย์สำหรับคนที่แบบจะพักจะลงใต้จากใต้ขึ้นมากรุงเทพอะไรอย่างเงี้ย
เออ เออ เออ
ก็มาพักจุดตรงกลางได้แล้วก็เป็นมุสลิมเราแล้วก็มาเจอบางยี happy แบบเนี้ยมานั่งคุยกันได้บางยีเขาอารมณ์คนแบบว่าบ้านๆอ่ะ
เออ
อยากกินอะไรอยากอะไรบอกเขาเลยนี่บางยีก็คนเพชร
บอกก็เลยหาได้หมด
เออมาทำให้เขารักเออพอทำเขารักเนี่ยมาครั้งต่อไปเนี่ยโอ้โหมึงยาวเลยเฮ็ดคุยกันยาวทีเนี้ย
เออ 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 อืม
จริงๆนี่ยีเขารับจัดบุฟเฟ่ด้วย
จริงมั้ยเนี่ย
เออมาคุยกับนี่ยีเขาแล้วกันแล้วเจอกันซารานองฮาลองชิล
โอ้
หอม เมยหอมดอก กระทิ เอ็นเฮ้ยมีบางยีแลบเว้ย <laughs>